<coughs> อ๋อกินน้ำแป๊บ น้ำเปล่าอร่อยมากเลยนะครับ แต่ซ่าแบบซี่นะครับ โอ้โห นี่มันน้ำอะไรเนี่ย โอ้ไม่ใช่ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Hippopoman Channel นะครับ โดยวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Survival กันนะครับ ใน Channel The Hippopoman มีไว้ 2 อย่างครับ คือไว้เล่นเกมอื่นกับเนื้อหาแยกจาก Channel หลักนะครับ โอเคมา เรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ โดยนี่ก็ Minecraft 1.9 นะครับมาถึงก็ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานอันบางอย่างนะครับที่หนักหน่วงมาก แค่ผมเหวี่ยงหน้าจออย่างนี้ครับ สัมผัสได้ถึงความหน่วงของภาพนะครับ ซึ่งเราจำเป็นจะต้อง <laughs> ที่ผมว่าผมรถช้างโอ้โหรถช้างไม่ช่วยครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ เราเริ่มด้วยการทำสิ่งที่ยากที่สุดในโลกครับ การขุดไม้นะครับ มันยากมากครับที่เราจะมาขุดหลาย ๆ รอบนะครับ ผมขุดใน biome นี้ไม่ค่อยเหมาะนะ biome นี้มันขุดยากครับ คือไม่ใช่ต้นนี้นะเว้ยแต่เช่นต้นสูงๆแบบต้นนั้นนะมันจะขุดยากยาก เดี๋ยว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 ทำไมหมอกลง เฮ้ยแกไม่จริงใช่ไหมว่าแกจะมืดแล้วเนี่ย ใจเย็น เอาเดี๋ยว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 มัวแต่คุย ผมว่าเดี๋ยวผมขุดแล้วเดี๋ยวผมไปหา <coughs> ที่ฮูอยู่กันดีกว่านะครับ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไม่มืดใช่ไหม ฟ้ายังไม่มืด ฟ้าต้องยังสางยังสวยรวย เอาไม่ใช่ ไปจ้า โอ้โหทำไมแกขั้นไบโอมอย่างนี้เนี่ย ตึงวัว รู้เลยครับว่าผมควรขึ้นไปตรงไหนครับหนึ่งเลยครับ ตอนนี้เรามี2ไบโอมติดกันอยู่ตรงนี้ครับ ถือว่าเป็นทำเลที่ดีนะครับ ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรได้ แต่ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากครับ เราจะใช้ภูเขาลูกนี้ที่อยู่กั้นระหว่าง2ไบโอม ให้เป็นประโยชน์จ้า ก็เป็นอะไรที่เยี่ยมมากนะ very good นะครับ ไป ได้เวลาขึ้นนะครับ ด้วยความรวดเร็วนะครับ ติดเจ็ตไปเลยจ้ะ เอื้อฮึจุบค่อยๆขึ้นจ้ะ ค่อยๆขึ้นขึ้นไต่ขึ้นไปทีละนิด2นิดนะครับ3นิด4นิด5นิดกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห มาแล้วจ้า โอ้โห วิวสวยมากเลยครับ ไม่เห็นอะไรเลย ปรับช้ำตามนี้จะเห็นอะไร เดี๋ยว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  โอ้ทำเลดีมากครับ มีร่องในเขาด้วย แหลมมากครับ ถ้าเราไม่ตกเองมันจะเป็นที่ที่ดีมากครับ <laughs> โอเค แล้วก็เป็นจุดแยกระหว่าง2ไบโอม ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ ตรงนี้เป็น Extreme Hill ครับ ถ้าผมเลยไปตรงนู้นก็จะเป็นอีกหนึ่งไบโอม นั่นก็อีกหนึ่งไบโอม โอ้โหวูวูวูทำเลทองเลยนะเนี่ย ผมลองไปดูตรงเขตนี้กันครับ เดี๋ยวค่อยเช็ค biome แล้วกันครับ เอากดผิด หวัดดีวัว เจอกันอีกแล้ว โอเคครับ เราจะอยู่ตรงนี้กันเลยแล้วกันนะครับ จัดไป แต่เดี๋ยวต้องไปหาของที่อื่นนะ เพื่อรักษาทรัพยากรแถบนี้ไว้นะครับ หรือไม่ก็ตัดไม้แถวนี้แล้วก็วางต้นไม้คืน อ้าว น่ามีต้นไม้นั้น ผมอยากได้ต้นไม้ประเภทนั้นมากกว่าครับ แต่ประเด็นคือมันมีแต่อีกสองป่านี่ไง ตอนนี้ผมเหมือนเล่นคอมอยู่ในม่านหมอกมากครับ เป็นเพราะปรับ render distance ต่ำมาก ผมครับถูกใช่ไหม ผมจะขุดเหมือง โอเค ถูก เดี๋ยว ใครโยนไว้เนี่ยตบหน้ามันที อ๋อ โอ้โห อย่าเพิ่งตบดิวะ เฮ้ย ไอ้นี่ก็เร็วเกิน มา วันนี้วัวน้อย วันนี้วัวน้อยคอยใจ โอ้โห หันตูดให้เลย ชนตูดแหม่ม <laughs> โอเคครับ เราต้องหาเหมืองขุดกันดีกว่านะครับ เหมือนเราจะไม่ ไอ้ด้านล่างนี่ ผมก็อยากจะลงไปนะครับ แล้วก็ไปทำเป็นเหมืองขุดนะครับ แต่ผมกลัวมากเลยว่าตอนดึกเนี่ย ทุกคนครับ เหมือนผมเห็นอะไรแปลกๆครับ ดูนี่นะครับ คนลีลาด้านขวา ดูดิ มันค่อยๆขึ้นมาครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ ถ้าคิดว่าสมมติไอเนี่ยมันเป็นหน้าของคุณดิวครับ มันจะลอยมาแบบหลอนมากครับ เป็นผมนี่ผมทุบหน้าจอคอมพิวเตอร์ไปแล้วครับ ตกใจมาก โอเค งั้นผมขุดตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงไหนดี เอาใกล้ๆตรงที่เราอยู่เลยครับ จริงๆผมกะว่าจะรักษาสภาพไว้แต่ ตรงนี้แล้วกัน <coughs> ขุดเป็นหลุม เป็นขั้นบันไดลงไปเลยครับ ค่อยๆค่อยๆโอ้โห เจอหินง่ายมาก เดี๋ยว ทำไมผมได้ยินเสียงซอมบี้ คิดไปเอง ชัดเจนครับ ครูผมไม่ได้ฝันอย่างแน่นอน ได้ยินเสียงซอมบี้ครับ มัน Full HD มาก มาพร้อมๆกับคุณวัว ทำไมมัน Full HD อย่างนี้ นี่เสียงซอมบี้เหรอเนี่ย เสียงซอมบี้หรือลำโพง ไม่จบ เฮ้ยวัวแกเหนื่อยใจกันขนาดนั้นเลยเหรอ แบบนี้เลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ย กลิ่นนี้ไล่มาเลย เมื่อกี้ซอมบี้เลยนะครับ โอเค Hot Topic นะครับ หัวข้อร้อนนะ ไม่ใช่แล้ว <coughs> โอ้โห ผมนี่ไอเลย I hate you เอ้ย ไม่ใช่ I love you มา ขุดหินไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ทีละน้อย ถ้าสมมติไอ้ซอมบี้เนี่ยไม่โผล่มาจากตรงที่เราขุดลงไปครับ เราก็คาดได้ว่ามันต้องอยู่ซ้ายหรือขวาหรือหน้าหรือหลังนะครับ แต่มันไม่มีคงอยู่ด้านบนนะครับ ไม่งั้นผมโดนจับลากไปกินเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมต้องการคือถ่านนะครับ แต่เราไม่มีถ่านครับ เราจะไปตัดไม้มาทำถ่านแทนครับ โอเค เราต้องรีบไปตัดไม้แล้วก่อนที่จะเจอ นะ ไม่พูดอะไรมากครับ อย่าพูดถึงเขามากครับ เดี๋ยวเขามานะครับ โอเค <coughs> ไออีกแล้วครับ เสียงใกล้มากตรงนี้ครับ มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ เอาต้นนั้นแล้วกันเนาะ มีมาเลยทั้งวัว ด้านล่างนี่มันเป็นเหมืองหรืออะไรสักอย่างป่ะครับ ผมว่าผมชัก เริ่มหลอนกับไอ้ตรงที่ผมยืนแล้วเนี่ย มีมาทุกเสียงเลย แมงมุม วัว วอชเวแล้วเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้วครับ <coughs> ควรทำยังไงดีครับให้เรารอดพ้นจากตรงนี้ครับ มีอย่างเดียวครับรีบสร้างบ้านซะนะครับ โอเคต้องรีบแล้ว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 ต้องรีบ เรารอต้นไม้ drop แล้วกันนะครับไปแล้ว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  เฮ้ยจะพึ่งผมปรับโหมดอะไรวะ normal เหรอ ไม่จริงใช่ไหม เวแล้ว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  มืดแล้วจ้ะมืดแล้วจ้ะมืดแล้วจ้ะ เวลาทำบ้านควรทำยังไงล่ะครับนี่ครับบ้านผมมีง่ายๆครับ บ้านของคนอินดี้ครับไม่ต้องมีอะไรมากครับเน้นประโยชน์ใช้สอยเป็นหลักครับ ปั๊บ ประตูประตูประตู ปึ๊บ ปั๊บ เสร็จแล้วครับบ้าน นี่บ้านหรือรูหนูวะเนี่ย รูหนูครับไม่ใช่รูฉันครับเอาไม่ใช่ ปิดดิแวะ มา เราจะเริ่มเผาถ่านก่อนนะครับ ปั๊บโอ้โหสว่าง จึ๊บ ครับดาบจ้ะ ต้องใช้ดาบกันหน่อยนะจ๊ะเราอาจจะเจอคุณเก่งๆนะครับ เสียงมันเหมือนคนจะพังบ้านอะ ที่ผมต้องวิ่งออกมานี่คือผมต้องมาเก็บต้นอ่อนของตรงนี้นะครับเพราะว่าต้นนี้ถือว่าหายากในแถวนี้มาก <coughs> ต้องรีบแล้วต้องรีบโอ๊ยใจแล้วต้นอ่อนแต่ต้นอ่อนต้นเดียวก็เพียงพอสองต้นวะ ปักหลายๆที่เลย ที่หลายๆที่หลายๆที่หลายๆที่เร็วๆเร็วๆเร็วขออีกสองอันขออีกสองอันสองอันอันสองอันจะเป็นอะไรที่เยี่ยมมากแอปเปิ้ลจุ๊บจุ๊บ โอเค ไปแล้วครับเดี๋ยวไปกันดีกว่าโอ้โหเกือบตกไปเอง โดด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  ปับ ปับ <coughs> แค่เผาเสร็จแล้วอ่ะเร็วจุง โอเคเสร็จ ปั๊บ ปั๊บ ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนผมไหมครับ <laughs> ผมไม่เห็นอะไรเลยประตูนี้มันบังหมดเลย <coughs> คุณเห็นขาใครของญาติพี่น้องของผมเปล่าครับ <laughs> มันมาเยี่ยมทักทายอะ เฮ้ยมาเหรอ <laughs> เว้ยแล้วผมไม่เห็นเลย มาแล้วมาแล้วแมงมุมแมงนี่มานี่มานี่แมงมุมมานี่มานี่เดี๋ยวให้หนม เดี๋ยวนี่เดี๋ยวให้หนมเอ้าจะให้นมอ่ะไม่ใช่แกแมงมุมแมงมุมมานี่เดี๋ยวให้นมเดี๋ยวให้นม ปรับ อ่ะเอานี่ไปก่อนครับจับชายครับรู้จักคำว่าจับชายไหมครับเอามายำๆให้หมดนะครับ มาดิวะอย่าฉลาด ก็บอกว่าไม่ได้ให้เกณฑ์หนมอ่ะอยากกินไม่ให้เว้ย โอ้โหมากันเป็นตุบตุบตับตับ <coughs> บ้านฉันเหรอครับ แกเห็นใจบ้างว่านี่บ้านใคร อุ้ยจะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำไมพวกแกเก่งจังเลยวะ ไปเรียนสับตายุทธมาจากไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเวละ มันดักจุดผมแล้ว ทำไมเหมือนบ้านผมเป็นบ้านเปิดประทุนไงไม่รู้อะ เฮ้ยลืมผมลืมไปเลยครับว่า ถ้ามันเป็นอย่างนี้แมงมุมมันเข้ามาได้ ไม่ได้แอมหรอกไอ้หนู ยังต้องเรียนมาอีกเยอะนะน้อง ปั๊บ <laughs> เงาคุ้นๆจะไว้ใจได้ก็ อ้ว แกไม่ต้องมาขออาศัยแกกลับไปแกมาทางไหนกลับไปทางนั้น มันเน่ ปับ ปึ๊บประตูปิดดิ ผมว่าผมต้องย้ายที่วางไฟ วางไว้ตรงนี้ ตึบ อุ้ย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 ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เก่งว่ะ ซอมบี้น่ากลัวกว่าที่คิดไว้ครับมันไม่ drop ของกินให้ผมด้วย แกมาอีกทีนี้ฉันจับแกย่างแน่ๆนะ แกมาดิจะได้จับย่าง หิวจังเลยอะ แย่แล้ว สงสัยเขาอยากจะให้เราย่างครับ เอาไหมท่านผู้ชม เอาโหวตหนึ่งไม่เอาโหวตสอง แต่ช่วยโหวตหนึ่งเถอะครับ <laughs> ผมจะหาอาหารได้ ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้แล้วกันครับ <coughs> เดี๋ยวผมต้องไปอุดรูหน้าบ้านก่อนนะเพื่อความสวยงาม โอเค ปั๊บ ปึ๊บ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 เรางี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยหาหินมาอุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเอ้ย จริงๆนั้นผมไม่ต้องอุ่นก็ได้นะ อันนั้นผมทำเป็นเหมืองเลย ส่วนนี้ก็เป็น เดี๋ยวผมทำห้องในบ้านตรงนี้ โอเค ตามนั้น หาหินก่อนครับ หาหินก่อน แหมเห็นไหม เหมืองยังมีประตู หน้าต่างยังมีช่อง มือผมยังมีร่อง เอาไว้หนีบไม้ขีด <laughs> โอ้ ไม่ใช่แล้ว เสียงแกคำรามนี่บอกเลย อย่างกับมดคำรามให้ผมฟังอ่ะ โอ้โห แน่จริงมา อย่ามานะพูดเล่น ผมว่าอย่าเพิ่งขุดมากไปกว่านี้ก่อนเลยครับ ปึ๊บปึ๊บ อุ๊บมาไม่กลัว กลัวมาเยอะ ทำไมมันมาเยอะจังอุ้ย ตอนนี้เราน่าจะอยู่ในเขตปลอดภัยแล้วนะครับ ก็สร้างห้องตรงนี้เลยกันนะครับ <coughs> แต่เราต้องลงไปลึกกว่านี้ครับ โอเค งั้นลงไปลึกกว่านี้อีกหน่อย อีกนิดนึงแล้วกัน โอ้ ถ้าตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดมันคือ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นมาตรงนี้ไหม แสดงว่ามันเป็นตรงคล้ายๆไหล่เขาอะครับ งั้นเราขุดอย่างนี้ดีกว่าครับ ขุดมันลงในทางนี้น่าจะโอเคว่ะ โอเค มา เอาหัวไม้ขีดมาอีก เราต้องใช้ไม้ขีดด้วยครับ ไม่ใช่ดิ สติ๊กแท่งไม้ โอ้โห แล้วก็ได้ท็อตมาแล้ว ปาก เพื่อความสว่างในชีวิตและจิตใจนะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะทำเป็นห้องเล็กๆได้ครับ เอาไว้พักอาศัยชั่วคราวครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยอัปเกรดบ้านครับ ตอนนี้ในเขตเราน้อยมากนะครับ โดนซอมบี้ยึดนะครับ อาหารก็ไม่ค่อยมีจะด้วย แต่ผมว่าถึงเสียงมันจะดูเหมือนประตูมาพัง เวลาเปิดประตูเนี่ย ดูนะ ถึงเสียงมันจะ ทุกคนครับ อาจจะดูดีๆ เสียงตอนแรกมันอาจจะเหมือนกันนะครับ แต่พอฟังดี เสียงมันต่างขึ้นนิดหน่อยครับ มันทำให้ผมคิดว่า feel เนี่ยมันเริ่มมาแล้ว มันอาจจะเหมือนเสียงซอมบี้บุกบ้าน และพังประตูผมเข้ามาสักนิดหน่อยนะ แต่ feel กำลังโอเค ผมว่าผมชอบ <laughs> ก็จะใช้เสียงนี้ใน 1.9 ไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่มี texture pack มาเปลี่ยนแปลงนะครับ และแปลงเปลี่ยนนะครับ โอเค เราจะได้ห้องเล็กๆแล้ว <coughs> เอามา สวยงามตะการตา ไฟแกหลุดมาทำไมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่แล้ว เมื่อกี้ผมไปทุบเองนี่นะ เริ่มเป็นห้องแล้วจ้า แต่คามือเลย อย่าคิดลึกนะ ผมหมายถึง pickaxe <laughs> มา ได้เวลาอัปเกรด pickaxe ของพวกเราแล้วครับ งอ getting an upgrade สวยงามตะกรานตาตาตา โอเคมาเราย้ายนี่ลงไปข้างล่างกันดีกว่าไหม ไม่ดีกว่าครับอย่างนี้มันดูเหมือนทำให้ส่วนด้านบนนี้ไม่ดูเรียบจนเกินไปนะครับ ด้านล่างเราก็ วางนี้เพื่อความสวยงามเนาะ เพื่อ เล่นข้ามเวลาครับ <laughs> ไม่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 เล่นอย่างนี้เดี๋ยวเขาหาว่าคนบ้าเดี๋ยวโดนจับเข้าสีธัญญาแล้วจะทำยังไงเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ไป นี่สวยงาม พอแค่นี้แหละ โอเค แล้วเราก็จะว่าลองขุดลงเป็นแบบแถบขั้นบันไดแล้วกันนะครับ โอเคเป็นคล้ายๆแบบชั้นละ3แล้วกันนะครับให้มีพื้นที่ใช้สอยเป็นชั้นละ3ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เราจะทำบ้านเหมือน คนสมัยก่อนนะครับที่ชอบทำบ้านในถ้ำนะครับและในจุดแรกๆที่เนื่องจาก monster มันอันตรายมากนะครับ ตอนนี้ผมก็ปรับในเวอร์ชัน normal แล้วตอนแรกผมก็รู้สึกว่า monster มันอันตรายมากผมจึงจะทำให้ บ้านเนี่ยอยู่ในเหมืองใช้สอยเป็นส่วนใหญ่นะครับ จนกว่าเราจะมีอาณาเขตมากพอที่จะสร้างรั้วป้องกันได้นะครับ เมื่อผมได้ยินเสียง skeleton ด้วยนะครับ ปัญหาตอนนี้ของพวกเราคืออาหารนะครับของผมมากกว่าไม่ใช่ของคุณครับของผมปัญหามันอาหารเนี่ยผมจะเอาอาหารจากไหน ผมว่าคงต้องสั่งวัวสักตัวสองตัวคงไม่เป็นไร มันคงไม่ได้ยินหรอกนะ โอ้ เช้าแล้วนี่นะ วัว เฮ้ยไอตัวนั้นรู้ดีจังเลยฮะ เฮ้ยแกเดินหนีทำไมอะ อุ้ยเจ็บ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมีแทงขึ้นด้วยอันตรายไม่เบาเนี่ยนาย โอ้ยจะตายหิวตายเนี่ย วัว นายเป็นคนดีมาก ไม่ต้องมามอง อย่ามองด้วยสายตาอย่างนั้นดีไหมถ้าเธอไม่แก่อ่ะไม่มองก็ได้ ไม่มองก็ได้ มันนี่ ขอเนื้อด่วนๆเลยจ้ะฉันจะได้แล้วเนี่ย โอ้ยขอโทษนะ มันจำเป็นอะ โอ้ยไม่ไหวแล้ว ก่อนที่จะได้ครับ เดี๋ยวผิด โอเคอาหารด่วนๆเลยจ้ะ งั้นหลังจากนี้ผมก็คงต้องไปหา แร่ อ๋อแมงมุม เอ้า กระดูกของ skeleton นี่นะไอ้ skeleton creeper ครับตอนนี้เราวิ่งไม่ได้สู้กับ creeper แพ้แน่ๆนะครับ โอเคครับ กินเลยครับ อุ้ยพลังชีวิตได้ เยอะพอตัวเลย ส่วนนี้ก็กินเป็นตายแมงมุมครับ อาจจะทำให้ติดพิษครับ แต่ว่า คุ้มอยู่ เพราะมันติดพิษไม่กี่วิครับ แต่แลกกับเราได้เริ่ม regen เลือดขึ้นมาผมว่ามันก็โอเคนะ นี่เห็นไหมเรายืนเฉยๆให้มัน regen เลือดกันก่อนนะครับ ระหว่างนั้นเราก็มาทบทวนตำรับตำรานะครับ โบเนี่ยเราสามารถไปเลี้ยงสุนัขได้ครับ มาดูนะครับ ดูที่กล่องวีฟีไปคาบมา <laughs> ไปคาบมา <laughs> ปั๊บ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 ไม่ใช่แล้ว โอเค ซึ่ง เรามีกระดูกครับ เราสามารถทำฟาร์มได้1ฟาร์มครับ แต่ปัญหาคือตอนนี้เรา ไม่คิดจะทำฟาร์ม เพราะเนื่องจากเราไม่มีกระป๋องน้ำนะครับ อีกอย่างหนึ่งตอนนี้อยู่บนเขานะครับ คิดจะทำฟาร์มบนเขานะครับ ต้องทำพืชแบบขั้นบันไดนะครับเหมือนคนมีความรู้นะครับ แต่จริงไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> โอเคไป เราขึ้นไปหาของกันดีกว่า เลือดก็เริ่มรีแล้วด้วย เราขอจะเคลียร์ monster แถวนี้ก่อนนะครับ เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของอาณาเขตนะครับ อ้าว แล้วเพื่อนแกไปไหนอะ ไม่รู้ดิ โอ้โห เมื่อกี้พลังอันหนักหน่วงครับ เล่นสกตุกเลย <gasps> อู้ บ้า บ้า ไม่สนแล้วมีตัวอะไรอยู่ด้านล่างอะแกมาฉันตบแหลกอะ เอามาเนี่ย เอามาเนี่ย ขนแกมีค่ายิ่งกว่า30ล้านเพชร โอ้โห ตอนนี้แกนี่โคตรมีค่า มาเน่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 มาโจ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 ยังไงยิงปืนกล เสียงมันนี่เหมือนผมยิง ยังไงดีวะ เป็นอะไรอะไรรัวๆใส่ครับ โอเคอะ เอาด้วยไหม ไม่ดีกว่า ฉันขออยู่เงียบๆ โอเคครับ งั้นเราได้เวลาขึ้นไปขับเตียงกันแล้วนะครับ ในเมื่อตอนนี้เรามีเตียงนะ เราก็สามารถหนีรอดจากชีวิตกลางคืนได้นะครับ ด้วยความสะดวกสบายนะครับ ไร้ประกันกันแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ประกันแล้วครับ ตอนนี้ เราใช้เตียงก็สามารถ มีเช้ากลางวันได้ยิ่งกว่าประกันอีกนะครับ ไป เราไปคราฟเตียงนอนกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อ จะได้นอนทุกที่ทุกวันนะครับ นอนตอนนี้เลยดีไหม <laughs> มา อ้าว ผิด ตึ๊บ ป๊าบ งอ สร้างเตียงนอนเลย เตียงนอนต้องอินดี้นิดนึงครับ นี่เตียงนอนอย่างงี้ปึ๊บเอาไว้เหยียบ <laughs> เดินมาปุ๊บลงบันไดมาปุ๊บเหยียบที่นอนแหม่มปึ๊บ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 เดินไปปุ๊บเห็นคนนอนอยู่ ตึบตึบ โอเคครับสำหรับ part นี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกด like subscribe ด้วยนะครับ ที่ดีอย่าลืมกดแชร์นะครับ เราจะเจอกันใน part หน้านะครับ โดยใน part นี้เราก็ได้ของมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ ไม่ใช่ดีพูดผิดไม่ได้ได้ของมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เราได้อุปกรณ์ทำกินมาบางส่วนแล้ว ก็ถือว่าค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะใครชอบอย่าลืมกด like subscribe ด้วยถ้าดีอย่าลืมกดแชร์สวัสดีครับ Goodbye.